เสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟแล้วครับนี่ ไปแล้วนะครับ มาแล้วครับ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  มาแล้วครับนะครับนี่อีกท่านหนึ่งนะครับ กำลังจะชิมนะครับโอ้โหนี่ไข่ นี่นะครับไข่เยอะมากเลยโอ้โหไข่แดง
ไข่แดงนี่ครับต้องให้โยกมันไหลออกมานะครับสุกไม่อร่อยครับ
สั่งแมคโดนัลด์ยังนานกว่านี้เลย
เอาแล้วโวยวายนี่เชพ ๑เชฟ ๑อันนี้
นะหมอสั่งแมคโดนัลด์12 อันแม่ง
ดูเลยครับดูครับดูครับ
โอ้นี่นะครับ
โอ้โห นี่ครับแฮมเบอร์เกอร์ เนื้อวากิว
ไม่ทานเลย
เป็นไงครับ คุณมานิน เป็นไงครับนี่
กลมกล่อมมากครับเนื้อวากิวนุ่ม สุกพอดี on top ของ
น้อยหน้าก่อน
ฟัวกรา และ เบคอนกรอบ
ครับนี่มาดูกันนะครับ นี่ครับสุดยอด
ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แกล้มกับ blue onion
นี่
เคี่ยวด้วยไวน์ขาว กลมกล่อมมากเลยครับ
นี่ครับ
ล้างคาวของเนื้อ
นี่ครับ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  ที่พูดกันตัวนี้ครับตัวนี้
50 นาทีเป๊ะเลยเพราะว่า
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ ในครัวเชพ ๑อยู่แล้วนะครับ นี่คือกัปตันมือหนึ่งนะฮะนี่กำลังทอดมันนะครับ นี่เชพ ๑กำลังทำ เฟรนช์ฟราย นี่คือ วากิวใช่ไหมครับ Wagu Burger นี่คือที่ว่า mussel
Blue mussel จากทัสกาเนีย
ทัส
เมเนียทัสเมเนีย
ทัสมาเนียนี่คือออสเตรเลียนะครับ
บินมาถึงเมื่อคืน
นะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ ตกแต่งนะครับมี crispy เบคอนนะครับ มี ไข่ดาว แล้วนี่ครับนี่กลิ่นส่งกลิ่นฉุบหอมออกมาเลยนะครับนี่คือขนมปัง bun นะครับที่รับทานกับ แฮมเบอร์เกอร์ อันนี้มาจากไหนเอ่ยเชพ ๑มีพิเศษไหมหรือไม่พิเศษธรรมดานะ นะครับ นะครับ หอมมาเชียวครับ วันนี้บุกครัวเชพ ๑ครับ นี่เวลาผ่านไปอีกช่วงหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ Wagu Burger ของเราโอ้โห อยากให้อยู่ตรงนี้มากๆครับกลิ่นสุดยอด นี่ผม
นิ้วจิ้มมาดู
นี่ให้นิ้วจิ้มเลย
เอานิ้วจิ้มเลย
นิ้วจิ้มเลยนะครับ นี่นะครับ
จิ้ม
โอ้โห เกรวี่เนี่ย สักครู่นะครับสักครู่นี่ บันทึกแล้วนะครับบันทึกเป็นยังไงครับ คุณติ๊กครับแนะนำหน่อยมีอะไรบ้างเอ่ย
มีเนื้อนุ่มๆครับมีไข่
โฮวี
น้ำแตกนิดๆมีเบคอนด้วยอร่อยมากครับ
นี่อร่อยมากนะครับ
พลาดไม่ได้ครับ
เนื้อเป็นวากิว
เนื้อวากิว
top ด้วยฟัวกรา
มาคนเดียวเหนียว
เบคอนกรอบ
โอ้ นี่ครับนะครับเป็นไงครับ สุดยอด